สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวฮะ อันเป็นเรื่องของวิชาดาราศาสตร์วิชาโหราศาสตร์และก็ศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกันครับ มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2560 ฮะ จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรม2ค่ำเดือนยี่ ปีวอกอัฐศกจุลศักราช 1378 วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์สองท่านนะฮะมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับคืออาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินฮะท่านเป็นอาจารย์ สอนวิชาดาราศาสตร์นะฮะประจำอยู่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อดีตเป็นหัวหน้าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์คณัชชัย ธนทวิพันธ์กุลฮะท่านเป็นอาจารย์และเป็นกรรมการอยู่ในมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีอาจารย์นะฮะ
ครับ
ครับ
พบกันทุกวันเสาร์ นะฮะเสาร์นี้เป็นเสาร์ที่สองนะ เสาร์ที่สองคือเสาร์ในสัปดาห์ที่สอง
ครับ
ของเดือนมกรา
ครับ
นะฮะเสาร์สัปดาห์ที่สองนี่เป็นไง
ครับก็
นะฮะ
เพิ่งผ่านเสาแรกมาฮะท่านอาจารย์
เพิ่งผ่านเสาร์แรกนะฮะก็เป็นวันเด็ก
ครับ ครับ
นะฮะเป็นวันเด็กนะฮะเรามีวันผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีวันเด็ก
ครับ
นะฮะเดือนนี้เดือน แรกนะฮะของปีใหม่
มกราคมครับเดือนแรก ครับ
ก็ผ่านปีใหม่มานะปีใหม่เนี่ย อุบัติเหตุเยอะ
ครับ
อุบัติเหตุเยอะสรุปนะอุบัติเหตุช่วงปีใหม่เนี่ย คนตายเกือบ 500นะเฉียดเฉียด
ครับ ครับ
นะฮะบาดเจ็บหลายพันมาก นะฮะสูญเสียชีวิตทรัพย์สินยวดยาน นะฮะส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์
ครับ
นะฮะเสียชีวิตกันเยอะนะฮะพอๆกับ การทำสงคราม นะย่อยๆเหมือนกัน <laughs> เนี่ยเสียชีวิต500อะไรอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
นะฮะ ผ่าน ช่วงปีใหม่ช่วงอุบัติเหตุมาก็มาเจอน้ำท่วมอีก
ครับ
นะฮะ ภาคใต้เนี่ยมีกี่จังหวัด นะฮะ มี14จังหวัด
ครับ
นะฮะเพราะจำเพลงนั้นได้เพลงล่องใต้ นะฮะ ไล่เลียงไปตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ไปเรื่อยเลย
ครับ
จนกระทั่งถึงโน่นนะ นราธิวาสไปโน่นเนี่ยรวมแล้วได้14จังหวัด
ครับ
นะฮะน้ำท่วมเสีย12จังหวัด นะฮะ โอ้คนตายเยอะ นะฮะคนตายเนี่ยร่วม40นะตอนเนี้ย นะฮะ40คือ40คน นะที่สูญหายอีกนะฮะบ้านเรือนราษฎร
ครับ
เลือกสวนไร่นา
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยความเสียหายที่เกิดเนี่ยนะมันเกิดมาก นะเป็นแสนล้านทีเดียว
ครับ
นะฮะคำนวณไม่ถูก นะฮะ วันหลังอาจารย์เกศช่วยมาคำนวณหน่อยว่ามันเสียหายสักเท่าไหร่
ครับ
นะฮะแต่ประเด็นสำคัญก็คือ นะฮะ ต้องฟื้นฟูไง นะฮะหมายถึงหลังเกิดอุบัติภัยนะฮะตอนนี้ก็ยังรุนแรงอยู่นะฮะในขณะที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่หลังจากนี้เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลาย นะมันก็จะทิ้งร่องรอยของความเสียหาย เพราะนั้นมันก็ต้องฟื้นฟู ต้องช่วยเหลือนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆองค์กรก็เลยนะฮะเป็นตัวตั้งตัวตีในการ
ระดมในเรื่องของความช่วยเหลือครับ
ระดม เรื่องความช่วยเหลือเพราะนั้นก็ช่วยเป็นเงินเป็นทองก็ได้ ช่วยเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะก็สามารถจะช่วยได้นะฮะตามองค์กร นะฮะที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะในการช่วยเหลือเรื่องของอุบัติภัยเรื่องของภัยธรรมชาติ
ครับ
นะฮะในการช่วยพี่น้อง ชาวใต้นะฮะที่เกิดอุทกภัย ในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
อ่ะเรามาที่ดวงดาวบนท้องฟ้าฮะเชิญฮะ
ครับตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะครับประจำวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2560 ตามปฏิทินดาราศาสตร์นะครับเริ่มต้นที่พระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ปัจจุบันโคจรอยู่ที่ปลายราศีธนูนะครับหรือคนยิงธนูนั่นเองนะครับอยู่ในระยะ 29 องศา 53 ลิบดานะครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะยกย้ายเข้าราศีมังกรหรือกลุ่มดาวแพะทะเลนั่นเองนะครับ จากดาวพระอาทิตย์นะครับเรามาดูดาวที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของดาวอาทิตย์นะครับก็จะเห็นว่ามีดาวพระพุธอยู่นะครับโคจรร่วมกับพระอาทิตย์ที่ราศีธนูนะฮะอยู่ในระยะ 6 องศา 43 ลิบดานะครับ วันนี้นะครับพระพุธและพระอาทิตย์นะครับมีอัตราการห่างกันนะครับอยู่ในระยะประมาณ 24 องศานะครับหลังจากนั้นเราไปดู ดาวเคราะห์อีกองค์หนึ่งถือว่าเป็นดาวเคราะห์ใหญ่นะครับ ก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะฮะดาวเสาร์ปัจจุบันโคจรอยู่ที่กลุ่มดาวแมงป่องนะครับที่ราศีพิจิกนะครับอยู่ในระยะ 28 องศา 42 ลิบดานะครับผ่านราศีพิจิกมาที่ราศีธนูนะครับก็จะไม่มีดาวเคราะห์โคจรอยู่นะฮะแต่ที่ราศีกันก็คือกลุ่มดาวหญิงสาวจะเห็นว่ามีพระเคราะห์ใหญ่อีกองค์หนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ที่ปลายราศีนะฮะอยู่ในระยะ 28 องศา 12 ลิบดานะครับพระพฤหัสบดีมาตรฐานทางโหราศาสตร์จะได้มาตรฐานเป็นปรเกษตรก็คือความไม่สมดุลนั่นเองนะครับส่วนดาวพระเสาร์นะครับได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับไปดูกลุ่มดาวสิงโตนะฮะที่ราศีสิงห์นะฮะก็จะเห็นว่ามีโหนดอยู่ก็คือพระราหูนั่นเองนะฮะพระราหูอยู่ที่ต้นราศีสิงห์อยู่ในระยะ 9 องศา 47 ลิบดานะครับราหูนะฮะปัจจุบันโคจรมาตรฐานทางโหราศาสตร์จะได้มาตรฐานเป็นปรเกษตรก็คือความไม่สมดุลนั่นเองนะครับ ไปดูกลุ่มดาวนะครับลูกปูนะฮะก็จะเห็นว่าวันนี้มีพระเคราะห์ที่ถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่ใกล้โลกมากก็คือพระจันทร์นั่นเองนะฮะโคจรอยู่ในระยะ 19 องศา 50 ลิบดานะครับที่ราศีกรกฎนะครับพระจันทร์ที่โคจรอยู่ในราศีกรกฎนะครับมาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็คือมาตรฐานการเป็นเกษตรก็คือการเป็นความสมดุลนั่นเองนะฮะทีนี้ไปดูดาวที่อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับของดวงอาทิตย์นะฮะก็จะเห็นว่ามีพระเคราะห์ฉายาอยู่นะครับก็คือเกศสยามนั่นเองนะฮะเกศสยามนะฮะโคจรจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรนะฮะอยู่ในระยะ 27 องศา50 ลิบดานะฮะมาตรฐานของเกศในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นมาตรฐานก็คือการเป็นประนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะครับซึ่งน่าสนใจนะครับก็คือมีดาวเคราะห์รวมกันอยู่หลายองค์นะครับเริ่มต้นที่พระเคราะห์นะครับก็คือพระศุกร์นั่นเองนะฮะพระศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีกุม คนแบกหม้อน้ำนะครับอยู่ในระยะ 17 องศา17 องศา 2 ลิบดานะครับนอกจากนั้นก็มีพระเคราะห์คู่มิตรนะครับอยู่ด้วยนะครับก็คือดาวอังคารนั่นเองดาวอังคารปัจจุบันโคจรอยู่ปลายราศีนะครับอยู่ในระยะ 25 องศา 13 ลิบดานะครับพระศุกร์มาตรฐานปัจจุบันเป็นอุจจาภิมุขนะครับส่วน พระศุกร์ขออภัยครับพระศุกร์มาตรฐานเป็นอุจจาวิราชนะครับพระอังคารนะครับมาตรฐานเป็นอุจจาภิมุขนะครับนอกจากนั้นตรงนั้นยังมีเกศสากลร่วมอยู่ด้วยนะฮะอยู่ในระยะ 9 องศา 47 ลิบดาซึ่งตรงข้ามกับพระราหูนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีเนปจูนนะฮะ อยู่ในระยะ 15 องศา 58 ลิบดานะครับแล้วก็พระมฤตยูหรือยูเรนัสนะครับโคจรอยู่ที่ราศีมีนนะฮะกลุ่มดาวปาคู่อยู่ในระยะ 26 องศา 34 ลิบดาส่วนพลูโตนะฮะอยู่ที่คนยิงธนูอยู่ในระยะ 23 องศา 17 ลิบดานะครับอันนี้เป็นมาตรฐานดวงดาวในวันนี้ครับอาจารย์จางครับ
ครับนั่นก็คือจุดต่างๆที่สำคัญนะฮะบนท้องฟ้า
ครับ
ที่เห็นด้วยตาบ้างไม่เห็นด้วยตาบ้างเพียงแต่เป็นจุดคำนวณ
ครับ
บ้างนะฮะแต่ยังไงก็มีความสำคัญ นะทางวิชาดาราศาสตร์และในวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะฮะอย่างพวกโหนดต่างๆหรือจุดคำนวณต่างๆครับอาจารย์สิทธิชัยฮะ
ครับ
ครับ
วันนี้วันเสาร์นะฮะเสาร์ในสัปดาห์ที่2ที่เราเรียกกันว่า วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติ
ครับ
นะฮะวันเด็กกิจกรรมทางวิชา
ครับ
ดาราศาสตร์หรือองค์กรทางนี้มีอะไรบ้างฮะ
ที่จริงเราก็คงทราบกันดีแล้วนะครับวันเด็กแห่งชาตินี่กิจกรรมมันทั่วประเทศเลย
ครับ
แล้วก็ทุกองค์กรทุกหน่วยงานเนี่ยก็จะจัดกิจกรรม
ครับ
มีทั้งกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริง แจกรางวัลแล้วก็ความรู้นะครับและส่วนใหญ่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ ในด้านต่างๆก็จะ เรียกว่าเอากลยุทธ์ออกมาที่จะให้เด็กไปเยี่ยมไปชม
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมเรียกว่าเริ่มต้นของปี ในอดีตผมเคยอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับซึ่งแน่นอนว่าหน่วยงานนี้ก็จะต้องให้ความรู้ ทางวิชาการด้านดาราศาสตร์และปัจจุบันนี้ก็เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาที่ มีกิจกรรมมากมายและทุกคนก็ทราบดีและหลายคนเด็กๆเนี่ยก็จะคิดว่าถ้าวันเด็กเนี่ยที่อยากไปเที่ยวก็อยากไปดูดาว ที่ท้องฟ้าจำลอง
ครับ
ในกรุงเทพสมัยก่อนนั้นก็มีอยู่แห่งเดียว เดี๋ยวนี้ท้องฟ้าจำลองมีหลายที่แล้วนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันในลักษณะการนำเสนอ แต่ว่าความเป็นอมตะหลายคนก็ยังมองว่าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
ครับ
ที่แรกเนี่ย เป็นเหมือนกับแม่แบบแล้วก็เป็นอมตะที่หลายคนในหนึ่งชีวิตหนึ่งชั่วชีวิตเนี่ยจะต้องไปเยี่ยมหลายคนมักจะบอกว่าไปตอนเด็กๆทีนี้ในท้องฟ้าที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเนี่ย เท่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาทุกวันเด็กเนี่ย มันจะมีการเพิ่มรอบ
ครับ
แต่ก่อนนี่ก็จะมี ประมาณวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 รอบ นะครับหรือว่าอย่างมากสุดก็5รอบ ในเทศกาลพิเศษแต่ว่าถ้าเป็นวันเด็กเนี่ยบางทีอาจจะถึง9รอบหรือ10รอบ
ครับ
นะครับเราก็จะย่นเวลาต่อรอบเนี่ยให้สั้นลง แล้วก็ให้คนเนี่ยไป เข้าชม บังเอิญท้องฟ้าจำลองเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือจำนวนที่นั่ง
ครับ
นะครับคนไปเนี่ยเยอะแล้วก็ต้องรอรอบต่อไปรอรอบต่อไป หลายคนก็หงุดหงิดนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกให้เข้าใจว่า มันเป็น ภาวะที่คนมากกว่าจำนวนที่นั่ง
ครับ
แล้วก็จำนวนรอบที่มีอยู่ในต่อวัน เพราะฉะนั้น หลายคนในช่วงสัปดาห์วันเด็กเนี่ยเสาร์พอวันอาทิตย์ก็จะเต็มอีกอ่ะ นะครับคนก็จะไปเยอะมากอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ผ่านมาทุกๆปีวันเด็กแห่งชาตินะครับที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพหลายคนที่ชมอยู่ในรายการนี้ก็คงคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้ามีโอกาสก็คงแวะไปเยี่ยมชมก็ต้องบอกไว้นิดหนึ่งว่าให้ไปเร็วนิดหนึ่ง
ฮะ ครับ
ก่อนที่ ตั๋วที่จะเข้าชมแต่ละรอบเนี่ยมันจะหมด
ครับ
บางทีจะหมดรอบสุดท้ายเนี่ยบางที5 โมงเย็นเนี่ยตั๋วหมดตั้งแต่บ่ายโมงตรงแล้ว
ครับ
นะครับก็ทำให้คนที่มาหลังจากนั้นไม่ได้ชมหรือเสียโอกาสไป
ครับ
อาจารย์เกต
ครับ
อาจารย์เกตยังเด็กอยู่ไหม ครับ
<chuckles> ครับ
เคยไปท้องฟ้าจำลองไหม
ครับไปฮะท่านอาจารย์ครับก็ไป
เนี่ยฮะ ก็
วันนี้ยังทันนะฮะวันนี้นะฮะ
ครับ
ครับวันนี้
วันนี้พรุ่งนี้อะไรต่างๆนะวันหยุดนะฮะวันเด็กนะวันเด็กเสร็จก็
ครับครับ
เว้นวันหนึ่งวันที่ 15นะฮะก็ไปวันที่16วันที่16เป็นวันครูอาจารย์เกตเป็นครูไหม
ครับ ฮะตอนนี้รับหน้าที่อยู่ฮะท่านอาจารย์
เป็น เป็นครูแล้วมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับวันครู
ครับ ครับ
เนี่ยฮะ
ก็วันครูนี่
มีปณิธานในการเป็นครูไหมอะไรเนี่ยเชิญนะเชิญ
<chuckles> ครับวันครูก็จะตรงกับวันที่ 16 มกราคมนะครับของทุกปีนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่เคารพครูบาอาจารย์นะครับก็ถือวันนี้นะครับจะ ครูต่างๆนี่ก็จะให้ความรู้นะครับแก่ศิษย์นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ศิษย์ก็ต้องระลึกถึงความรู้ของบุญคุณครูให้ท่านอาจารย์ครับผมครับ
ครูก็เป็นดาวพฤหัส
ครับ
นะในวิชาโหราศาสตร์นะฮะพฤหัสนี่เป็นครุเทพ
ครับเป็นครุเทพ
เป็นเทพนะที่มีหน้าที่สั่งสอน
ครับ
นะให้การอบรมสั่งสอนศิษย์ครุมันแปลว่าอะไรนะหนักใช่ไหม
ครับแปลว่าหนักครับ
หนักนะฮะเพราะนั้นก็เลยรับบทหนัก
ครับ รับบทหนัก
ทำหน้าที่เป็นครูเนี่ยหนักนะ
นะครับ ครับ
นะสอนรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งอะไรอย่างเนี้ยนะ
ครับ ก็ทุกศาสตร์ทุกแขนงนะฮะท่านอาจารย์ก็ถือว่าต้องมีครูบาอาจารย์นะครับครับ
แล้วก็ มีหน้าที่นำพาศิษย์นำพาสังคม
ครับ
ไปสู่จุดมุ่งหมาย
ครับ
นะฮะพฤหัสเป็นครูของเทวดา ครูของมนุษย์นะฮะมีครูอีกองค์หนึ่งคือครูพระศุกร์นะ
ครับ
พระศุกร์เนี่ยเป็นครุเหมือนกันเป็นครู แต่เป็นครูทางศิลปะนะครูทางดนตรีเป็นครูอสูร
ครับ
ครูของคนทันเห็นไหม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนทันร้องเพลงเก่ง ดีดสีตีเป่าอะไรต่างๆเก่งเพราะฉะนั้นครูมันก็มีอยู่สองแบบ นะครูพระพฤหัสกับครู
ครูพระศุกร์ครับ
พระศุกร์นะฮะอ้าวมาดูดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะ
ครับ
ไปที่มฤตยูก่อนนะฮะมฤตยูเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตา นะตอนนี้อยู่ในกลุ่มดาว
กลุ่มดาวปลาครับ
ปลา นะฮะปลาคู่นะฮะ
มฤตยูก็คือดาวยูเรนัสนะครับ
ครับ ยูเรนัสเนี่ยดูความเป็นมาสักนิดไหมอาจารย์ นะฮะเริ่มการค้นพบ นะฮะ
ครับผม คือดาวยูเรนัสนี่เป็นการค้นพบ โดยบังเอิญ
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คือคนในยุคโบราณเนี่ยมองเห็นสุดท้ายดวงที่ไกลสุดก็คือดาวเสาร์
ฮะ ครับ
แล้วก็คิดว่าดาวเคราะห์เนี่ยก็มี5ดวงมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยเมื่อไกลกล้องดูดาวก็สามารถที่จะ หาดวงจันทร์บริวารดาวเสาร์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามประสิทธิภาพของกล้องที่ ก้าวหน้าขึ้น จนกระทั่งมีนักดาราศาสตร์คนหนึ่งชื่อวิลเลียมเฮิร์สเชล
ครับ
เป็นนักดาราศาสตร์อังกฤษ ก็กำลังหา ดวงจันทร์ดาวเสาร์อยู่ นะครับปรากฏว่าไปเจอวัตถุชิ้นหนึ่งซึ่งมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งไปถ้าเทียบกับดาวฤกษ์
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าไอ้วัตถุชิ้นเนี้ยหรือสิ่งเนี้ยคือดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ที่อยู่ไกลเลยดาวเสาร์ออกไป แล้วก็ พยายามตรวจสอบจนกระทั่งมั่นใจว่าเขาค้นพบดาวเคราะห์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ
แล้วก็อยู่ไกลเลยดาวเสาร์ออกไป พอยืนยันแน่นอนก็สรุปว่ามีดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง อยู่ไกลเลยดาวเสาร์ออกไปเท่ากับว่าวิลเลียมเฮิร์สเชลเนี่ย ขยายขอบเขตของระบบสุริยะออกไปอีก เท่าตัวนะครับเพราะว่า
ครับ
ดาวยูเรนัสเนี่ยอยู่ห่างจากดาวเสาร์เท่ากับที่ดาวเสาร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ ก็คือขยายไปอีกหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้เมื่อเจอแล้วเนี่ยเขาก็คิดกันแล้วว่า เราจะตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างไร เพราะเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ฮะ
ตอนแรกก็คิดว่าวิลเลียมเฮิร์สเชลก็อยากให้ตั้งชื่อของกษัตริย์ ของอังกฤษในตอนนั้น
ครับ
คิงจอร์จ ปรากฏว่านักดาราศาสตร์ในยุโรปตอนนั้นสหรัฐอเมริกายังไม่มีบทบาทเท่าไหร่ นัก ดาราศาสตร์ก็บอกว่า ไม่อยากจะตั้งชื่อคน นะครับน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นกลางๆ แล้วก็สามารถที่จะโยงใยกับชื่อดาวเคราะห์ดวงเก่าๆไว้ ดาวเคราะห์ดวงเก่าๆถ้าเราสังเกตดาวพุธดาวศุกร์ ก็คือเทพที่เป็นรุ่นลูกนะก็คือพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นลูกของ
ฮะ
จูปิเตอร์หรือซุส ส่วนดาวอังคารก็เป็นลูก ของซุส
ครับ
พอเลยดาวอังคารไปก็เป็นดาวพฤหัสบดีคือจอมเทพก็คือจูปิเตอร์หรือซุส และดาวเสาร์เนี่ยดาวตำนานก็คือเทพบิดรของ
ครับ
จอมเทพจูปิเตอร์ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์แก่กว่าดาวพฤหัสบดี ในแง่ของตำนานนะครับ
ครับ
เลยดาวเสาร์ไปก็น่าจะแก่กว่าดาวเสาร์
ฮะ
ก็คือเป็นเหมือนกับบิดาของดาวเสาร์ ก็มียูเรนัสหรือยูเรนัสเนี่ย เป็นเทพแห่งฟากฟ้าเหมือนผู้ประสิทธิ์ประสาทสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาบนโลกตั้งแต่ต้น
ครับ
เป็นผู้สร้างนั่นเองนะครับผู้เปลี่ยนแปลงผู้จัดการสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น ก็เลยนำชื่อยูเรนัสมาตั้ง
ครับ
ชื่อดาวเคราะห์ดวงเนี้ย นะครับก็เลยมีชื่อต่อมาว่าดาวยูเรนัส
นี่ก็คือเหตุผลนะฮะในการตั้งชื่อเอาชื่อบรรพบุรุษมาตั้งกันแล้วกันนะแต่ละรุ่น <laughs> แต่ละรุ่นนะเลยมียูเรนัสนะหรือมฤตยูเนี่ยเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะ ติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ